สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องไอซ์เช่นเคย วันนี้นะคะน้องไอซ์จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นแมปโรงพยาบาลเมเบิลนั่นเอง แต่ก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะไปไปดูกันเลยดีกว่าค่ะอันนี้นะคะก็เป็นแมปโรงพยาบาลเมเบิลนะคะนี่ก็จะมีหลายบทบาทมากเลยนะคะ ทั้งเป็นคนไข้คนไข้ก็สามารถเป็นโรคอะไรได้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นเป็นตั้งครรภ์หรือโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นได้หมดเลย แต่ส่วนเราเป็นหมอหมอพยาบาลนะคะ เราก็ต้องทำคลอดให้เขาหรือช่วยรักษาโรคมะเร็งของเขานะคะ หมอศัลยกรรมก็คือเกี่ยวกับทำหน้านะคะ เห็นได้ค่ะว่าแมปนี้นะคะเขาอัปเกรดใหม่ด้วยนะ มาดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหนและน่าเล่นขนาดไหนค่ะ ปะเข้ากันเลย โอเคค่ะ น้องไอซ์นะคะ เลือกที่จะเป็นบทบาทหมอนะคะ เพราะฉะนั้นน้องไอซ์ก็ต้องใส่ใส่ชุดหมอนะ นี่เป็นไงล่ะ สวยมากเลยนะคะ โอเค ปะไปทำหน้าที่กันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอสวมหน้ากากก่อนนะคะ ไม่ ใส่หน้ากากเลย เอาใส่หน้ากากแล้วมองไม่เห็นตาตัวเองเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเค ไปกันได้เลย นี่นะคะก็จะมีของด้วยนะ มีเตียง แล้วก็รถเข็นนะคะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ แบบนี้อย่างสมจริงเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไปดูกัน ตอนนี้นะคะน้องยังไม่เห็นคนไข้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องไอซ์จะไปรีวิวโรงพยาบาลนี้ก่อนนะคะ เท่าที่น้องไอซ์เห็นมานะคะ คือพวกหมอพยาบาล หมอศัลยกรรมเนี่ย เยอะกว่าคนไข้อีกนะคะ ก็เลยไม่คิด ก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้นะคะ น้องไอซ์เนี่ยจะได้เป็นคนผ่าตัดคนท้องหรือจะได้รักษาใครหรือเปล่านะ โอเค ไปดูกัน นี่นะคะก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับเด็กนะ โอเคค่ะ ไปทุไปดูที่อื่นกันต่อเลยนะคะ โอ้โห อันนี้นะคะก็จะเป็นห้อง เอาไว้นอนพักได้นะอะไรเงี้ย ว้าว ในห้องนี้คืออะไรมีผ้าม่านด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสามห้องติดกันเลย ว้าว อันนี้เป็นห้องเอ็กซเรย์ค่ะ ว่ามีตรงไหนแตกหรือเปล่า โอ้อันนี้คืออะไรเนี่ย เป็นห้องเกี่ยวกับคุณแม่ที่แบบว่าท้องอยู่นะคะ นี่ก็สามารถมาดูลูกในครรภ์ได้นะ โอเคค่ะ แล้วก็นี้ก็เป็นตู้อบนะคะ ว้าวน้องไอชอบมากเลยค่ะ อันนี้เขาน่าจะกำลังจะทำคลอดอยู่นะ เราไม่กวนเขาดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ ไปกันต่อเลย มีอะไรอีกนะ อัปเกรดก็ต้องมีหลายๆอย่างเลยนะคะ ใครหกล้มอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ อันนี้น่าจะเป็นห้องฉุกเฉินนะคะ ว้าว นี่น้องไอเลเวลสามสิบแล้วนะ สุดยอดไปเลย ทุกคนเคยเล่นแบบนี้หรือเปล่าแล้วเวเลเวลเท่าไหร่กันนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกน้องไอกันด้วยนะคะ โอ้โห มีหลายห้องมากๆเลยนะคะ สุดยอดไปเลย แต่ละห้องนะคะก็คือแบบสมจริงสุดๆไปเลยค่ะ น้องไอก็อยาก เออเป็นหมอจริงๆแล้วนะ หมอที่แบบว่าช่วยรักษาคนอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ยังไม่มีคนไข้เลยค่ะ ทุกคนดูสิ โอ้โห ยังไม่มีคนไข้มาเลยนะคะ สักคนหนึ่งเนี่ย วันนี้น้องไอซ์จะได้ทำคลอดป่ะนะ โอเคค่ะ นั้นก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย วันนี้ไม่ได้คนไข้มาทำคลอดเลยอ่ะ บ๊ายบาย